กลุ่หมผลไม้เขาพี่น้องเลยตรงนั้นเลยได้ขายดีขนาดผลไหมห้เขาพี่น้องเลยเป็นจะเป็นมือสเสบ่าเเนาะใส่กางเกมซื้อผลไม้ลงเสบ่าหยัยดหนา้าเตรียมใส่ผ้าขาวผ้านะานี่ก็จะเป็นตลาดตอนเศร้าบ้านสะลวงเนาะน้องวันนี้ก็เป็นวันทริปปกติชนิดแต่วันคานกับวันอ่าประฮัทเขาพี่น้องเลยวัวและไก่จอพคอขาวเป็นกระฮ็ดเปิดตลาดนัดเนาะครับพี่น้องเขาได้เจ้าน่ะ มังงอคอนละราคาปะเบิกไหมลูกเบิกไหมโดยเปิดผ่าออกมามันีิพฟนพี่น้องเลยป้าเซวเซลอยู่นอกห้หองเน,ะนาะคือว่ามันี่ก็เป็นวันทิพย์่อแม่พี่น้องเลยมีตลาดเนาะตลาดนาบตอนเศร้า เพิ่นมาเปิดวันทิดเออเดือนกลาเป็นมื่อไซบาดหยาดน้ำพ่อพี่น้องเลยเดือนสิน้นง่ายเงี้ยชุดสี่คำเดือนเก้าใส่เข่าพรับ,บดินพ่อพี่น้องเลยโน้ยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิด์ตผูสูสุคนว่นสิเป็นทั้งพัง,งลาวดอพังไทยดอต่างประเทศกันยินดีตอนฮับกับสูโอ่สาวดวงบ้านไดเด้อพี่น้องเลยวันนี้กลับมาพบกันอีกสองสาวดวงกะไกลมาโลตลาดพี่น้องเลยมาหาซื้อผลไม้ กระเกียมลงใส่บาทบืนขากระตุ้งขนมไปดวงกัะไปรอกันเนาะมาสิได้อยัางบ้านนี้ปกติกับกิมีวันคานกับบ้านแฮปปี้ร้องไงก็คือว่าไก่สีหอดใส่บาทแต่เพิ่นเปิดบัันทิดเนาะ มตป่ามันก็ไปก่อนตกกระทงอย่ากเพื่อนแน่พนองเอยาตลาดกันเนาะตกม่บ้าน คนกำลังเริ่มขยอยลงมาเออจะหุ่มยังไงมซื้อมกบวบน้ำบอลเดี๋ยวปลาชี้ยังน้ำบอล บวกข้าง oh, n mà, ả, em, e ừ, h งเักหนึงห้ยวกบวกน้ำหวานน้ำหวานยก่าชื่อน้ำหวานช่อวามใ่้าขา่ผขาหารข่าแม่ผู้คุมผุนไมยผุนม่กับโบรายเนาะแต่กับไทยซีโนคือมาว่ะใช่เหมือนกันเจีไมบ ก็ชิบัดเกี้ยงแล้วอุ้น่ลไม้โ่มีนะเพไคาโลเท่รไรนี่นะเอามาหน่อยพุ่นเนาะงายกันซีเซลบพพ่อการผลไม่กันเป็นบพพ่อกันนี่หาซื้อแม่เผื่ชื่อยังกันป้าผินหาก็ได้น้ำวาน คนกันเลยก็ย่อยมากพี่รองเลยคนละไม่กันจนชิบวทันกันเนาะใคยลงมาจะเศร้าก็ได้ไปเกาไม่ขาดเชนโอมากพี่น้องเลยกาะติ๊เข่า กางป่าตอนไปซื้อขุน,ขนะละมัว่เนอะหอหามันออกวันนาครบนิดเป็นคอยเป็นคบเป็นเท่าละม่ยเฮยฮะซื้อขุนละม่ยกันปู่ล่างป่าคนสองป่า ใช่าอนะเนี่ยพี่เนี่ยคุดเอกาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเป็นครบชนิดมี่เรทันแ้เนยจับเลยแม่ไปเลยเันก็มชิลเลคือการจับมาเองเนาะอ๋อผลไม้พี่น้องเลยตรงนี้เยเลขายดีขนาดผลไม้พี่น้องเลย มันจะเป็นมือสเสบนะ่าเลยเนาะใส่กางเกงเตรียมซื้อผลไม้ลงเสบ่าหยัดหน้าเตรียมใส่ผ้าขาวผ้านับ้ะน,นี่ก็จะเป็นตลาดตอนเศร้าบ้านสหลวงเดออน้องมุนี่ก็เป็นวันเทิปตกติชนิดวัน,นาคานกับวันหนาวประฮัทปะพี่น้องเลยลวิวาและไก่เจาะพรเข่าเพิ่มกับเฮ็ดเปิดตลาดนัดเนะาะประพี่นอ้องเขาได้เจ้านะมาเงาะคนละราคาปะเบิกใหม่หรือเปล่า เจ้ายังเอาเอาลเซลเอาโลเพิ่เอาโลสกรัมมสิบองหาสิบสองเอาหาิเอาข้าจะเป็นวินเลยเนาะทอนเงินจะถือยู่บ่เลยเลยจะผูกไหม่โได้ละหาซิฟกระเห้าซิฟพันเอออข้านี่ม้าว่กี้นี่ให้ไวเซนมาทอนมาให้ซิบพัน น่อพีน้องสะดวกไปชีจบเอเี็อกันลิปไปกับน้อเลื่กผลไม้กันพีน้องเงียสิบท่านอยาเสีบท่านกับเจ้าพีน้ออยงเงีกันซลอยู่นไม่ใจจับไหนบ่ใส่ป้าคนจับไหนเ้เกี่ยวผลไม้กัน

อ้าวขอไปชี่ิบเจ้าทำหนึ่งเด้อมาติดงานเลยมาติงไนนี่แจกกันมึบึ้มนึ่แค่คลายดีเนาะยังตกน้ำเลยบ้าพี่เด้อเอาคชี้บอกอะไรเอาโลหิตดิโลหิตกิเอามาทอนชีพน้ำมานี่พี่เ้ย คนขึ้นขึ้นขนาดไปน้องเลยอ๋อสะดวกกระเช้าซอปกล้องมันก็เด้คนนัองเนาะเลือกผุนไม้ก่อนเดียวสิบน้ตันเลยเน้ตันสะดวกกันเลือกเลือกได้ไปทีร้อยไปน้องเลยเพื่อจะได้นีไงถ่ายกันเซลไอ้เราคนเนาะแปลกเป็นยังเลือก ยายกันจะเซลคย้องเพราะว่าฮามีหญ่วไมไร้ยางคุณน้องเลยกนผลไม้มะขายสามบอนมันึ่งใช่ะเบิดได้ยังเดือดแต่หันเดียวนี้เซลอยู่กํลังคือขึ้นคุนองเลยโอ้โหพี่อะ โอเคๆ làm เอาขึ้นดูเอออบได้ เพนี่กองใรนี่สไามเพชรันเอากองนึ่งไรละลาย่ชื่อไงอ๋อยัเลยสักคนซื่อเะไนี่เนี่ยน้องใหม่ก็จะมักดอกนหม่ก็จนบุพเพกันยากกันเซล พ่อเลี่ยบ่ของป้าขี้ไหลวะโลหนึ่งเชื่อมกันเลยนะป้าผู้คนหุ่มยังหุ่มหมักทั่วอยู่มีอยู่ล้มตู้นี่เหนียงกับพ่อเหมือนอยู่พี่น้องกันเนี่ยการเชื่องมันจันทร์จ่อยเนาะพอเมื่อวานนี่แกพายกับพี่สิบเอได้คอยเข้าตลาดเงี่ยหัวเมื่อวานนี่ฝนตกเฮ้ยพี่น้องตอนเศร้าเนาะ ขายกระถางราดตลาดตอนเช้ามื้อนี้แหละโหเป็นยังหุ่มกันมั้ยเสบ้าอะไรท่านี้บอกท่้นกองทิ้กินออกนอได้ขายดีเยอะแล้วเนี่ยปลาเอย่าไร ป้าถึงกำมาซื้อที่ของนี้นซื้อของม่นถือไหนลูกป้า <laughs> คนกำลังเริ่มขย้อยมากพี่น้องไงผู้ใดญมาสวยพี่วายนะบุตรท่านคนละไม่เนาะใหา่กันบุ้มยันเลยไงแม่ข้ากับบุรายปันใดมือหนึ่งพี่น้องเลยรบไปลบมาเลยแต่คนละไม่สล้องาเนี่ย เออเจอล้วน้อยเพ็ดน้อยอานนสบายดีปะดุกนะครับเออพอมาแล้วบ่เออเออเออซื้อซื้อออ้้ กองไหน่ะกองหาพ่นโกองานอกอบนกองหาท่นอยู่เนาะ่าอนเนาะแเต่หึง่เศ้าแล้วยังจท่านเนาะพักไหนมมอยูพักไหนอยู่เพือนหุ่นป้าหอยังมีหอยสมปาบอ่

ชือย <łość> ังป่าว่าผลไม้นะตอนช่างสิได้ขายดีนะเขามันพุนลลบ้งเมือนี้พึ่งนแฝงคนท้างเนาะูกับเนี่ยไปจักรถไปจักรเลยท่างรถหือเล่าเนาะถายผลไม้อยู่คนข้างวันลงเราไปเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ กำลังเริ่มขย้อยลงมาคุณพี่น้องเลยคร,รูท่านครูพ่อเนาะใครมาสวยกันสิบุท่นบานเพราะว่ามุบานนี่ยกระผุนตกเนาะตอนเศร้าคือคนไอนีส่สงไปออกตลาดางไงค,คุณพี่น้องคนเนี่ยป้ามันนี่คนขึ้นขนาดพพี่น้องเลยคนไม่กันจนบุพเพกันเนาะไข้คายยังมาเนีะ่ะคือว่าระเบินกับเป็นมือตักรวดหยาดยาน,น้าเนาะพี่น้องเน,ะนาะคนไม่กันหยาดก,กาันเซลเซไรลงมาสวยเลย,เลยนะมายแล้วกับบุท่านหมากง,งามอยี่ยบุตรแหี่ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวงกะชีได้ล้ำลาไปแล้วเนาะสจุลเมื่อเนี่ยเพลน้องเลยสะดวงกะได้ผลไม้ลงมากอะซื้อเมื่อเมื่อเสบ่าเบือนเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวงกะจะได้จบลงเพียงสามีเนี่ยตอนเอ็นพอฝ่าความรุ่งองฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงเลยเด้อเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปให้สะดวงจนจบแล้วก็บอกข่าวโฆษณากัขอขอบคุณขอบคุณน้ำมันไหลหรับคลิปนี้ล้ำลาไปแล้วไปพบพ่อกันในคลิปหน้าขอการเขว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ